วัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เนื่องจากมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ผู้มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และชื่อเสียงในการสร้างวัตถุมงคล หลวงพ่อคูณเป็นที่เคารพนับถือ ในด้านวิชาอาคม และความรู้ด้านพระพุทธศาสนา ในช่วงชีวิตของท่าน วัดบ้านไร่มีปัญหาความขัดแย้งภายใน เกี่ยวกับผลประโยชน์และการจัดการต่างๆ ถึงขั้นที่หลวงพ่อคูณต้องทำพินัยกรรมไว้ล่วงหน้า เพื่อป้องกันความขัดแย้งจากงานศพของท่าน เหตุการณ์รุนแรงที่สุด คือการลอบสังหารนายบุญเลียบจันเพ็ง หรือผู้ใหญ่แดง หลานชายแท้ๆของหลวงพ่อคูณ จนกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศในเวลานั้น เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง เรามารับชมรับฟังได้เลยนะคะ วัดบ้านไร่ เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง เพราะเป็นที่อยู่ของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หรือพระเทพวิทยาคม พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งที่ราบสูง ผู้มีชื่อเสียงในด้านการสร้างวัตถุมงคล และมีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก หลวงพ่อคูณ มีชื่อเสียงไม่เพียงแต่ความแก่กล้าในวิชาอาคมเท่านั้น แต่ยังมีความรู้ในพระพุทธศาสนาอย่างถ่องแท้ ท่านได้รับฉายาว่า ปราชญ์แห่งที่ราบสูง ภาพที่คุ้นตาของคนไทย คือการนั่งยองๆเวลาเสกพระเครื่อง หลายคนเชื่อว่า หลังจากโดนเคาะศีรษะด้วยหนังสือพิมพ์ของท่าน จะประสบความสำเร็จในชีวิต หรือรอดพ้นจากอุบัติเหตุได้ การสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ เป็นที่นิยมและมีราคาสูง ส่งผลให้มีผลประโยชน์มหาศาลตามมา ซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดความขัดแย้ง ในเรื่องผลประโยชน์ภายในวัดบ้านไร่ ท่านต้องทำพินัยกรรมไว้ถึง2ฉบับ ฉบับแรกเมื่อวันที่ 15 กันยายน ปี 2536 และฉบับที่ 2 เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปี 2543 เพื่อป้องกันความขัดแย้ง เรื่องผลประโยชน์จากงานศพของท่าน แม้ว่าหลวงพ่อคูณจะเรียกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมาพูดคุยเมื่อเกิดความขัดแย้ง แต่ความวุ่นวายภายในวัดบ้านไร่ ก็ยังคงไม่สงบลง และทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดจะออกมายืนยันว่าไม่มีความขัดแย้ง แต่หลายคนเชื่อว่าคณะกรรมการวัดที่ยังมีผลประโยชน์ในวัด ความขัดแย้งจะไม่มีวันจบสิ้น เพราะแต่ละฝ่ายยังคงไม่สามารถมองหน้ากันได้อย่างสนิทใจ ความขัดแย้งอาจนำไปสู่การล้างแค้นในอนาคต จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ช็อกผู้คนในพื้นที่และทั่วประเทศ เมื่อนายบุญเลียบจันเพ็ง หรือที่รู้จักในนามผู้ใหญ่แดงอายุ 46 ปี หลานแท้ๆของหลวงพ่อคูณ ถูกมือปืนบุกสังหารอย่างอุกอาจ เหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อคนร้ายแต่งเครื่องแบบเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ และนำหมายศาลมาแสดงให้ผู้ใหญ่แดงดู ขณะที่ผู้ใหญ่แดงกำลังก้มอ่านหมายศาลคนร้ายก็ชักปืนออกมาและยิงใส่ผู้ใหญ่แดงถึง4 นัดซ้อน ร่างของผู้ใหญ่แดงเซธราและล้มลงกับพื้น จมกองเลือดต่อหน้าต่อตาเมียน้อย และคนงานก่อสร้างกว่า 20 คนที่เห็นเหตุการณ์ การตายของผู้ใหญ่แดง เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนในพื้นที่ เนื่องจากผู้ใหญ่แดงไม่ใช่คนธรรมดา แต่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการวัดบ้านไร่ และยังเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อคูณ จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่า ผู้ใหญ่แดงมีชนวนความขัดแย้งมากมาย ทั้งเรื่องผลประโยชน์ภายในวัดบ้านไร่ และเหตุการณ์ความขัดแย้งอื่นๆ เช่น การตบหน้าตำรวจจราจรกลางสี่แยกไฟแดง ชกกรรมการฟุตบอลที่โคราช เพราะไม่พอใจในการตัดสิน และการพัวพันคดีถล่มยิงลูกศิษย์คนใกล้ชิดของหลวงพ่อคูณ นอกจากนี้ ผู้ใหญ่แดงยังเคยติดคุก ในคดีฆ่าปาดคอเมียหลวงของตนเอง ประวัติของผู้ใหญ่แดงถือไม่ธรรมดาเลย และการตายของเขาเป็นเครื่องยืนยันถึงความขัดแย้ง และความรุนแรงที่ยังคงอยู่ในวัดบ้านไร่ วันที่ 16 พฤษภาคม ปี 2548 ผู้สื่อข่าวเดินทางไปวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์การเสียชีวิตของผู้ใหญ่แดง เมื่อถึงวัดบ้านไร่ ผู้สื่อข่าวพบว่ามีลูกศิษย์และผู้เลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อคูณจำนวนมาก มากราบนมัสการ ขณะนั้นหลวงพ่อคูณเพิ่งผ่าตัดสมอง ที่โรงพยาบาลศิริราชมาได้ไม่นาน และพักอยู่ในกุฏิส่วนตัว โดยมีทีมแพทย์และพยาบาลคอยดูแลอย่างใกล้ชิด หน้ากุฏิของหลวงพ่อคูณ มีนางคำมั่นและนางทองหล่อนั่งอยู่ ผู้สื่อข่าวได้สอบถาม และทราบว่าทั้งสองเป็นน้องสาวแท้ๆของหลวงพ่อคูณ และนางทองหล่อ คือแม่ของผู้ใหญ่แดง นางทองหล่อได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า เธอเสียใจมากที่ลูกชายถูกฆ่า แต่ในความจริง ผู้ใหญ่แดงเป็นคนที่ไม่เอาใคร ไม่สนใจแม้กระทั่งแม่ของตัวเอง และมีนิสัยโหดร้ายตั้งแต่เด็ก เขาทำให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นคดีความ ขนาดพี่ชายแท้ๆของเขา ชื่อนายจัน เขายังกล่าวหาว่าจะฆ่าเขา ซึ่งนายจันต้องขายทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อต่อสู้คดี นางทองหล่อยังเล่าเพิ่มเติมว่า ผู้ใหญ่แดงเคยฆ่าปาดคอเมียแท้ๆของเขาเอง และติดคุก3 ปี หลังจากพ้นโทษออกมา ผู้ใหญ่แดงกลับมารับใช้หลวงพ่อคูณ แต่ก็มีเรื่องมีราวให้ปวดหัวอยู่ตลอด นางทองหล่อยังบอกอีกว่า ก่อนที่ผู้ใหญ่แดงจะถูกยิงตาย หลวงพ่อคูณได้เตือนให้ระวังเสียงปืน และบอกว่าอาจมีคนมาฆ่าเขา หลวงพ่อคูณเตือนให้ผู้ใหญ่แดงหลบหนีไปอยู่ที่อื่น แต่ผู้ใหญ่แดงไม่เชื่อ เพราะเขามีของดีติดตัวอยู่หลายอย่างและไม่กลัวใคร เขายังบอกอีกว่า หลวงพ่อคูณเพิ่งผ่าตัดสมอง ทำให้ความจำเลอะเลือนไม่ปกติเชื่อไม่ได้ นางทองหล่อเชื่อว่าหลวงพ่อคูณมีญาณวิเศษที่สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ข้างหน้าได้ ถ้าผู้ใหญ่แดงเชื่อหลวงพ่อคูณตั้งแต่แรก เขาคงไม่ถูกยิงตายแบบนี้ หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวได้เข้าไปนมัสการหลวงพ่อคูณ ภายในกุฏิห้องพักส่วนตัว และได้ถามถึงความรู้สึกของหลวงพ่อที่ผู้ใหญ่แดงหลานชายแท้ๆถูกยิงตาย โดยหลวงพ่อได้พูดกับนักข่าวถึงเรื่องนี้ว่า ใครทำดีก็ย่อมได้ดี ทำชั่วมันก็ได้ชั่วเป็นธรรมดา ใครทำอะไรไว้ มันก็ได้อย่างนั้น คนเราไปอยู่ไหน เอาเปรียบเขาร่ำไป ชีวิตมันจะดีได้ยังไง อยู่ที่ไหน ก็อยากเด่นอยากดัง อยากเป็นหัวหน้าเขา ก็เลยต้องหัวแตกหัวโนเป็นเรื่องธรรมดา ผู้สื่อข่าวยังถามหลวงพ่ออีกว่า จะไปเผาศพผู้ใหญ่แดงด้วยหรือไม่ หลวงพ่อคูณจึงตอบว่า กูไม่ไปดอก คนเก่งก็ให้ลูกเมียมันเผากันเอง ไอ้แดงมันเก่งไม่เข้าเรื่อง คนเก่งจริงๆมันต้องไปอยู่โน้น ภาคใต้โน้น ชายแดนโน้น เรื่องมันถูกยิงตาย มันมีศัตรูที่ไหน กูก็ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาดอก มันจะไปอยู่ไปกินที่ไหน มันไม่เคยบอกกูดอก การเสียชีวิตของผู้ใหญ่แดง กลายเป็นข่าวใหญ่ในเวลานั้น ถึงขนาดที่พลตำรวจโทอดุลแสงสิงแก้ว ผู้บัญชาการภาค 3 ต้องลงมาติดตามคดีนี้ด้วยตัวเอง พร้อมมอบหมายให้พลตำรวจตรีพีระเมฆวิเชียร รองผู้บัญชาการภาค 3 และพลตำรวจตรีมหคพันธ์สุรคุปต์ผู้บัญชาการตำรวจนครราชสีมา เข้ามารับผิดชอบดูแลคดีนี้ จากการสืบสวนในพื้นที่ตำบลด่านขุนทด เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่า ผู้ใหญ่แดงเคยถูกลอบยิงถึง2 ครั้งแต่รอดชีวิตมาได้ หลังจากรู้ว่ามีคนปองร้าย ผู้ใหญ่แดงจึงหาเสื้อเกราะกันกระสุนและอาวุธปืนมาป้องกันตัว แต่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นและยึดอาวุธ เนื่องจากเป็นการครอบครองที่ผิดกฎหมาย เนื่องจากผู้ใหญ่แดงระวังตัวอยู่ตลอดเวลา คนร้ายจึงต้องหาวิธีเข้าถึงเขาให้ได้ โดยปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ และใช้วิธียิงระยะเผาขน เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่พลาดเป้าหมาย จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่า ผู้ใหญ่แดงมีประวัติไม่ดีหลายเรื่อง และเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนอื่นนับไม่ถ้วน เนื่องจากเป็นคนอารมณ์ร้อน หากไม่พอใจใคร มักจะตบหน้าผู้อื่นเพื่อแสดงอำนาจ แม้แต่ตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่จราจรที่สี่แยก ยังเคยถูกผู้ใหญ่แดงใช้ปืนตบหน้า ผู้ใหญ่แดงเคยยิงหลังคาอุโบสถวัดโคกรัก เพราะรำคาญเสียงพระสวดมนต์ทำให้คนในพื้นที่ไม่อยากยุ่ง หรือมีเรื่องด้วย เพราะเกรงใจหลวงพ่อคูณ ตำรวจตั้งประเด็นการสังหารผู้ใหญ่แดงไว้หลายเรื่องเช่น ข้อขัดแย้งทางธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ข้อขัดแย้งผลประโยชน์ในการจำหน่ายวัตถุมงคลภายในวัดบ้านไร่ ซึ่งผู้ใหญ่แดงเป็นคนควบคุมดูแล ประเด็นการสังหารเมียหลวงเมื่อหลายปีก่อน ตำรวจยังให้น้ำหนักไปที่ด้านอิทธิพลของผู้ใหญ่แดง ที่ชอบมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนอื่น รวมถึงประเด็นชู้สาว เนื่องจากผู้ใหญ่แดงเป็นคนเจ้าชู้ มีเมียมากมายหลายคน เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ผู้หญิงที่ต้องการ แม้จะต้องใช้เงินมากเท่าไรก็ตาม ในการคลี่คลายคดีสังหารผู้ใหญ่แดง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พิจารณา และให้น้ำหนักกับทุกประเด็นที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นข้อขัดแย้งทางธุรกิจ ผลประโยชน์ในวัดบ้านไร่ การสังหารเมียหลวง รวมถึงปัญหาการทะเลาะวิวาทและประเด็นชู้สาว จากการสอบปากคำพยาน ที่เป็นคนงานกว่า 10 คน รวมทั้งญาติและภรรยาที่เห็นเหตุการณ์พบว่า ผู้ตายมีปัญหาความขัดแย้งกับหลายฝ่าย ทำให้ยากต่อการระบุผู้กระทำความผิด และนำตัวมาลงโทษ คดีนี้จึงกลายเป็นคดีที่ไม่สามารถปิดได้อย่างสมบูรณ์ การเสียชีวิตของผู้ใหญ่แดง ถือเป็นจุดจบที่สมบูรณ์แบบของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ผู้ใหญ่แดงเป็นที่รู้จักในฐานะ มาเฟียแห่งวัดบ้านไร่ ที่มีปัญหากับคนรอบข้างอยู่เสมอ จากการทำร้ายร่างกายคนอื่น และการใช้ชีวิตอย่างไร้ศีลธรรม เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ที่เตือนสติได้อย่างดีว่า ไม่ว่าคนเราจะมีวัตถุมงคล หรือพระเครื่องที่ดีแค่ไหนแขวนอยู่เต็มคอ แต่หากขาดศีลธรรมในใจและทำแต่ความชั่วร้าย สุดท้ายก็ต้องจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถ พระเครื่องและวัตถุมงคลคุ้มครอง เฉพาะผู้ที่มีคุณธรรมและจริยธรรมในใจเท่านั้น การจากไปของผู้ใหญ่แดง ไม่เพียงเป็นการปิดฉากชีวิตของเขา แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจให้กับผู้คนในสังคมว่า การใช้ชีวิตอย่างมีศีลธรรมและคุณธรรม เป็นสิ่งสำคัญ ที่พระเครื่องหรือวัตถุมงคลไม่สามารถแทนที่ได้ การประพฤติตนอย่างถูกต้องและดีงามเท่านั้น ที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขและปลอดภัยอย่างแท้จริง ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ